สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้มีผ้า5ตะกอ6ตะกอมาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปไว้ใช้ไปเก็บสะสมไปเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสุรินทร์สวยๆก่อนใครค่ะ มาชมผ้าไหมผืนแรกนะคะ เป็นผ้า5ตะกอค่ะ ทอยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายขลุ่ยทอด้วยไหมบ้านค่ะ สีกรมนะคะ สวยๆค่ะสีกรมท่าสวยๆกวางแบบนี้ค่ะผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะมีหน้านางค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้นะคะ เล่นสีได้สวยค่ะนี่ ผ้าตะกอทอยกดอกมีหน้านางชายขลุ่ยนะคะทอด้วยไหมบ้านค่ะสนใจทักมานะคะ 3,500 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ กวางสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ5ตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางชายขลุ่ยค่ะสิงค่ะ ตรงนี้ว่างไว้นะคะมาเป็นสิงลายเชิงนะคะ แล้วก็ผ้าเชิงแดงด้วยค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้นะคะเชิงบนค่ะ เรียบๆนะคะเรียบหรูดูดีค่ะหน้านาง นี่ค่ะเชิงแดงข้างล่างนะคะ สิงแบบนี้ค่ะ สนใจทักมาค่ะ ราคาเบาๆ 3,600 บาทค่ะ 3,600 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปนะคะ วันนี้นำผ้ามาลดราคานะคะ สำเภาทองค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ห้าตะกอนะคะ ทอยกดอก เม็ดมะยมนะคะ มีหน้านางชายครุยหน้านางแบบนี้ค่ะ สำเภาทองค่ะ ผ้าลายมงคลสวยๆนะคะ สำเภาทองสวยๆค่ะ นี่ เป็นผ้าห้าตะกอทอยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะ สนใจทักมาค่ะ วันนี้ลดพิเศษค่ะ 3,700 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ พญานาคสีฟ้าสวยๆค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ หน้านางค่ะ ชายครุยหน้านางแบบนี้ก็สวยนะคะ พญานาคค่ะ พญานาคสวยๆนะคะ สีสวยมากๆค่ะ วันนี้นำมาลดราคาให้นะคะ 3,700 บาทค่ะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ 3,700 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ พญานาคสีสวยๆนะคะ ผืนต่อไปค่ะ พญานาคอีกผืนหนึ่งนะคะ เป็นผ้าทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางแบบนี้นะคะ แล้วก็ชายครุยค่ะ สีม่วงอ่อนๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สีม่วงนี้ก็สวยนะคะ พญานาคสีสวยๆค่ะ สนใจทักมานะคะ ราคาพิเศษนะคะ 3,700 บาทค่ะ 3,700 บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ วันนี้นำพญานาคมาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปเก็บสะสมนะคะ ผืนต่อไปค่ะ หกตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วค่ะ ทอสอดริมบนล่างมีหน้านางชายขลุ่ย ลายช้างม้านะคะ เป็น ผ้าลายมงคลอีกผืนหนึ่งค่ะ ท้องผ้าเป็นสีงาช้าง มีหน้านางสวยๆชายขลุ่ยนะคะ ถึงล่างแบบนี้ค่ะ ท้องผ้าเป็นสีงาช้าง สนใจทักมาค่ะ 3,800 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ หกตะกอนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายขลุ่ยค่ะ ลายช้างม้า ท้องผ้าเป็นสี ฟ้านะคะ อมเขียวนิดๆค่ะ สอดริมบนล่างด้วยค่ะ ผ้าทอสอดริมนะคะ บนล่างมีหน้านางชายขลุ่ยหน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ ลายช้างม้านะคะ นี่ค่ะเชิงล่าง หน้านางสวยนะคะผืนนี้ หน้านางเป็นแบบนี้ สนใจทักมานะคะ 3,800 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าหกตะกอนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยค่ะ แล้วก็ทอสอดริมบนล่างด้วยค่ะ ลายมงคลอีกผืนนะคะ หน้านางค่ะ ด้านบนเป็นแบบนี้นะคะเชิงบน นี่ค่ะ ช้างชูธงนะคะ ลายเต็มผืนเลยค่ะ หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายคลุยทอสอดริมบนล่างค่ะ 3,800 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอก เม็ดมะยมค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ หน้านางแบบนี้ค่ะหน้านางอลังการงานสร้างมาก ลายมงคลนะคะม้าแปดเสียนค่ะ ท้องผ้าเป็นสี ฟ้าเข้มนะคะ เกือบไปทางน้ำเงินนะคะม้าแปดเสียนค่ะ ผ้าเชิงล่างนะคะ ใช้ผ้าด้านบนค่ะ ออกแบบได้สวยมากๆค่ะม้าแปดเสียน นี่ค่ะ สีสวยค่ะ ผืนนี้ผืนใหญ่หน้านางสวยค่ะ หน้านางสวยมากอลังการงานสร้าง ลายมงคลนะคะ ม้าแปดเศียรค่ะ สนใจทักมาค่ะ 3,800 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ วันนี้มีผ้าลายมงคลให้ทุกท่านได้เลือกรับไปดูแล อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ